คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับพบกันเช่นเดิมครับเริ่มเป็นสูตรที่2แล้วนะครับยังมีสูตรเก่าแล้วใหม่อยู่ประมาณ3สูตร4สูตรนะครับ ช่วงนี้ก็จัดช้าไปนิดนึงวันนี้วันที่23แล้วนะครับ ก็ลองมาดูกันงวดที่ผ่านมา16พฤศจิกายนเราเข้ามาหนึ่งในนั้นนะครับพอสมควรก็จะเป็นเด่นล่างครับ อาจจะไม่สวยนักเกือบนะครับถ้าเป็น46นี่สวยเลยเพราะว่าออกอะไรครับ661 46นะครับเลข6นี่นะครับเข้ามาในตำแหน่งหน่วยล่าง เพราะฉะนั้นเด่นล่างก็ถูกต้องครับนะครับเด่นล่างเอามาสักตัวหนึ่งนะครับ โดยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะ โค้งสุดท้ายเด่นล่างสถิติ10งวด16พฤศจิกายนก็เข้ามาสำเร็จครับโดยเลข6เข้ามาในตำแหน่งหน่วยล่างลองคัดเฟ้นเลือกเซตเลือกเฟ้นกันดูนะครับสูตรนี้คำนวณกันอย่างไร งวดที่ผ่านมามาดูกันครับเราจะเดินต่อเนื่องไปในวันที่1ธันวาคมนะครับสูตรนี้ เราได้หลักหมื่นครับบวกหลัก10หลักหมื่นบวกหลัก10ไปบวก3 3 1คงที่0บวก0ได้0เดินหน้า3ได้3 3ไปอีก3คงที่ได้เลข6 6ไปอีก1คงที่ได้เลข7ครับ3 6 7ออก4 6 6เข้าตำแหน่งหน่วยล่างครับ งวดที่ผ่านมา16พฤศจิกายนนะครับทีนี้เราจะไปดู1ธันวาคมแต่จะให้ดูสถิติสูตรนี้ย้อนไปแผ่นเดิมก่อน นะครับบางท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาชมงวดที่ผ่านมาไม่ได้ชมสูตรนี้ก็มาดูกันตรงนี้ครับหลักหมื่นบวกหลัก10นะครับบวก3 3 1คงที่ วันที่1สิงหาคมนี่หลักหมื่นเลข6หลัก10เลข9บวกกันเป็น15เดินหน้า3เป็น18เอาเลข8 8ทีนี้ไปบวก3เป็น11นะครับเอาเลข1 1ไปบวก1ได้เลข2 8 1 2ออก8 8 8เข้าในตำแหน่ง2ตำแหน่งครับเลขเบิ้ล นะวันที่1สิงหาคมเฟ้นหา16สิงหาบรรทัดต่อมา88นี่แหละ งวดต่อมาคำนวณได้8 1 2ออก98 8เข้าหน่วยล่าง ต่อไปเลข5ครับเข้า57 5เข้า10ล่างงวดวันที่เท่าไหร่ครับ16กันยายน มาวันที่1ตุลาคม5 8 9นี่เข้า2ตัวล่างครับ59ต่อมา8เข้าหน่วยล่าง38 0เข้าหน่วยล่าง40นะ แล้วก็งวดที่ผ่านมาล่าสุดนะครับ วันที่16พฤศจิกายนนะครับ6เข้าตำแหน่งหน่วยล่าง46นะครับโค้งสุดท้ายเด่นล่าง เราจะเดินหน้าต่อเนื่องไปครับในงวดวันที่1ธันวาคมนะครับโดยใช้หลักหมื่นนะครับบวกเช่นเดิมบวกกับหลัก10อย่าลืมนะครับเป็น1ดาวนะครับอยู่กับเรามา1งวดให้1ดาว11งวดติดสถิตินะครับโค้งสุดท้ายเด่นล่าง1ธันวาคม หลักหมื่นเลข7หลัก10เลข6รวมเป็น13เดินหน้า3เป็น เดี๋ยวขอเปลี่ยนปากกาแล้วกันนะครับเปลี่ยนปากกาแล้วกัน7บวก6เป็น13บวก3เป็น16เอาเลข6ครับ6เดินหน้า3เป็น9 9เดินหน้า1เป็น10ใช้เลข0รอผลครับ บางคนจะชอบจัดเป็นชุดนะครับลองจัดดูก็ได้นะครับ69 60 90ลองดูครับ ก็ฝากไปเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปทำสูตรอื่นๆนะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย